โอเค เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า steric effect steric effect เนี่ยอธิบายง่ายๆเลยคือการที่ตัว nucleophile จะเลือก attack บริเวณที่มีความเกะกะน้อยที่สุด นั่นหมายถึงว่าหมู่ R ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ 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 มีความใหญ่เกินไป มันจะทำให้มีความเกะกะแล้วตัว nucleophile ของโมโนเมอร์อีกตัวนึงเนี่ยเข้าไป add ที่คาร์บอนตัวนี้ได้ยากขึ้น สิ่งที่มันทำก็คือเปลี่ยน ฉันก็เปลี่ยนไป attack ที่ electrophile ตัวอื่น เพราะว่า R มันเกะกะมากเลยตรงนี้ไม่สามารถเข้า attack ได้ เราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่า steric effect ทำให้โมโนเมอร์ตัวใหม่ที่เข้ามา นี่คือโมโนเมอร์ตัวใหม่ และนี่คือสิ่งที่จะมา attack เข้า attack ที่บริเวณนี้แทน จากโครงสร้างนี้ถ้าเราลองเขียน flow ไปมันก็จะได้เป็น อันนี้ขออนุญาตที่ไม่เขียนใหม่นะ ก็คือ nucleophile attack electrophile ตรงนี้ แล้วไอ้นี่ก็คืนให้กับออกซิเจน อย่างนี้ สายที่เราจะได้ออกมา นี่เลย สายตรงนี้มาจากอันนี้ และสายตั้งแต่ O ตรงเนี้ยค่ะออกซิเจนที่ติดบวก หรือว่าตัวไอออนตรงนี้เนาะ มันก็จะมาจากโมโนเมอร์ตัวใหม่ อันนี้ก็คือแบบปฏิกิริยาที่เรียกว่า steric effect นะ ซึ่งจะแตกต่างจากปฏิกิริยาปกติโดยที่ไอตัวปกติแล้วเนี่ย R มันไม่ได้ใหญ่เนาะ มันก็จะสามารถเข้าทำปฏิกิริยาที่บริเวณคาร์บอนตรงนี้ได้ แต่ถ้า R มันใหญ่ มันเกะกะมากๆเนี่ย หรือว่าจะมี R ตรงนี้ที่เกิดมาจากตัวที่เป็น initiator ด้วยมาจับปึ้ง ทำให้ตัว nucleophile มันเลือกมา attack ที่บริเวณนี้แทนที่มีความเกะกะน้อยกว่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นขั้นของการ propagation นะทุกคน ซึ่งกลไกเหมือนกันเลยปกติก็คือไอ้นี่เข้า attack ที่บริเวณคาร์บอนที่เป็นคีโตนตรงนี้ฟูหรือว่าเป็นคาร์บอนิลตรงนี้นั่นเอง แล้วก็การ flow การอะไรก็คือจะได้ลักษณะนี้ออกมาเหมือนเดิม อันนี้คือลองไปเขียนเองได้นะ ถ้ายังไม่ get ก็วนกลับไปดูคลิปที่เป็น flow ของแลคโตนได้ข้างบน